ครับเอ่อ Plastic Bag สองพันสิบห้า นะครับ ตัวนี้ครับ เรามาให้ดูประสิทธิภาพการทำงานของ ตัวฟิล์มที่เราขายให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ เครื่องมือเครื่องใช้ที่เราขายให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้มันจะมี เครื่องซีลดาโก้นะครับ ลูกค้าดูประสิทธิภาพของของความคงทนของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็นเครื่องยี่ห้ออื่นเนี่ยมันสับไฟอาจจะไม่เสถียรเท่าแบบนี้นะครับ ดูนะครับ เราใช้ไฟเวลาเวลาเวลาที่เราทำงานใช้ไม่ถึงนาทีนะครับ เราทำงานได้ นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะลองเป่าให้ดู ตัวนี้เราใช้ปืนเป่าลมร้อนเป็นสแตนเลสธรรมดาทั่วๆไปเลยนะครับ อันนี้มีจำหน่ายที่ร้านนะครับ ลูกค้าดูชิ้นงานนะครับ เวลาเราทำงาน นะครับ ผมเป่าไฟธรรมดา อันนี้ไฟธรรมดานะครับ ดู ลักษณะฟิล์มที่ที่ตัวนี้คือมีจำหน่ายที่หน้าร้านทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับหนึ่งชิ้นงานลูกค้า เดี๋ยวพอเป่าไปสักพักก็คือมันจะเข้าที่นะครับ ตอนนี้มามันยังใหม่ เดี๋ยวนะครับ ความเรียบตึงของตัวฟิล์มนะครับ อันนี้เราเป็นฟิล์มเราจะเรียกว่าฟิล์มชนิด พี โอ เอฟ นะครับ ฟิล์มตัวนี้มีจะมีความยืดหยุ่นสูงนะครับ สนใจสินค้านะครับ สอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ นะครับ หรือแอดไลน์ แอท ไซน์ พี โอ เอฟ พี วี ซี นะครับ ขอบคุณครับ